สวัสดีครับ เดี๋ยวก็มาพูดถึง เรื่องของการเรียนรู้ทฤษฎี ง่ายๆสำหรับมือกีตาร์กันต่อนะครับ ก็ในส่วนของคราวที่แล้วเราพูดถึง โน้ต C D E F G A B C นะครับ ขออนุญาต C D E F G A B แล้วก็ C นะครับ เอาตามที่มี นะครับ คราวนี้ผมจะพูดถึงเรื่องสเกล สเกลเนี่ย ถ้าไปตาม ลำดับ ที่มีสเกลจะแบ่งเป็น 2 อัน ง่ายๆนะครับ ในส่วนของ ดนตรีสากลก็จะเป็นในส่วนของสเกลที่เดินทางทีละครึ่งเสียง นะครับ ก็จาก C ไป C sharp นะครับ เอาแผ่นเก่ามาคุย นี่นะครับเนี่ยสเกลที่เดินไปขึ้นทาง sharp นะ C C sharp D D sharp E F F sharp G G sharp A A sharp B แล้วก็ C อันนี้เดินทางทีละครึ่งเสียง เราเรียกไอ้ตัวนี้ว่าสเกล chromatic นะครับ chromatic คือเดินทางทีละครึ่งเสียง ถ้าเป็นสเกลมันก็จะมีครบทั้งหมด 12 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 C มันซ้ำ นะครับ ก็ chromatic ก็มี 2 อย่าง ขึ้นทาง sharp กับขึ้นทาง flat C D flat D E flat E F G flat G A flat A B flat B นะครับ ก็ chromatic แบบ 2 อัน อีกอันหนึ่งคือสเกลปกติเป็น diatonic diatonic ก็จะมี diatonic major กับ diatonic minor วันนี้จะพูดถึง สเกล major นะครับ เมื่อกี้เป็นที่มาของมันนะครับ ก็รู้ไว้เฉยๆก็ได้ จำชื่อได้ก็ดีนะครับ ไปหาเขียนเอาก็ได้นะครับ หาตัวเขียนหาเรื่องราวเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้นะครับ แต่ผมจะโยงไปที่สเกล major เป็นหลักเลย สเกล major นี่นะครับ ก็เป็นสเกลหลัก สเกลก็จะแบ่งเป็น major กับ minor โดยที่ C ถึง C มันก็จะเป็นสเกล C อยู่แล้ว หรือว่าบันไดเสียง C major นั่นเอง นะครับ อันนี้เราเป็น 1 คีย์ คราวนี้เนี่ย major ก็จะแบ่งเป็นทาง sharp กับทาง flat ผมจะพูดถึงทาง sharp ก่อน ทาง sharp major ก็จะมีทั้งหมด7 sharp จะเป็นตามหลักการเขียนโน้ตสากลเป็นปกตินะครับแต่ถ้าเราพูดถึงคีย์มันก็จะไปสำหรับกีตาร์มันก็จะไปโยงถึงพวกคีย์เพลง นะครับคีย์เพลงต่างๆผมจะใช้สูตร อันนี้เป็นวิธีที่ ครูผมสอนมานาน ตั้งแต่ผมเรียนมัธยมนะครับ ครูแตก ครูตอกแตกครูสมควรนะครับสอนมาแล้วก็จำมาแล้วเวลาผมบอกคนอื่นผมก็ใช้วิธีนี้เพราะเวลามาเขียนนะมันเห็นทุกตัว เวลาไปท่องมันท่องได้1 sharp คีย์นี้2 sharp คีย์นี้3 sharp คีย์นี้ ว่างๆมานั่งเขียนเลยของผมเขียนเป็นเดือนเลยเมื่อก่อนโง่มาก สมองน้อย นะครับ แล้วก็เขียนนานมากแต่ถ้าจำมันก็จำได้ตลอดวิธีการผมใช้วิธี นับ5จากเริ่มต้นเขียนว่าง่ายๆเลยนับ5แล้วก็ตัวที่7ติด sharp 1 sharp นี่นะ ลองดู1 2 3 4 5นับ5นะครับ1 2 3 4 5นับ5ได้คีย์ G เขียน G ถึง G G A B C D E F G A ตัวที่7ติด sharp 1 2 3 4 5 6 7นับ5มาได้คีย์ใหม่ แล้วตัวที่7ของคีย์ใหม่จึงติด sharp 1 2 3 4 5 6 7 F sharp นี่ไง1 sharp คีย์ G นะ ง่ายเลย นะครับต่อไป2 sharp คีย์อะไร2 sharp 2 sharp ก็นับ5สิไม่ได้นับ5จาก 4แล้วนะเพราะมันเป็นนับ5จาก1 sharp เพราะมันต้องเอา1 sharp มาบวกเป็น2 sharp 1 2 3 4 5 2 sharp ได้คีย์ D D E F G A B C D อันนี้ไม่มี A ขอโทษทีพระเจ้าช่วยติช นะครับก็เอา sharp ตัวเก่าลงมา มีอยู่แล้ว นับไป7 1 2 3 4 5 6 7นี่ไง2 sharp คีย์ D ต่อไป3 sharp คีย์อะไร 3 sharp ก็เหมือนเดิมนับ5นี่ครับตามสูตรนี้ครับสูตรเนี่ยจำไว้ให้ดีเลย ใช้ได้ตลอดชีพถ้าเขียนเยอะๆมันก็จะจำนะนานๆไปมันก็จะจำจากเนี่ย1 sharp 2 sharp ได้อัตโนมัติแต่แรกๆก็ยอมเสียเวลามานั่งเขียนก่อนเอากระดาษมาคนละแผ่นนะเล่นเล่นไปด้วยกันเขียนไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับ ดีกว่านะครับ เขียนแล้วทำให้เราเห็นคิดอะไรได้อีกเยอะ ต่อไปก็นับ5 1 2 3 4 5เนี่ย ตัวเก่าลงมานี่ไง F sharp ตัวเก่า C sharp ตัวที่ 7 1 2 3 4 5 6 7 G sharp นี่ไง3 sharp ได้ละ ต่อไป 4 sharp 4 sharp ก็จะมี 1 2 3 4 5 คีย์ E นี่ครับ E F G A B C D E เอาตัวเก่ามาลงมา3 sharp เดิม นะครับ ตัวที่ 7 ติด sharp 1 2 3 4 5 6 7 นี่ไง คีย์ E จึงมี4 sharp ถ้าเรามาเขียนโครงสร้างอย่างนี้มันก็จะเท่ากันนะถ้าเราเขียนถูก แต่นี่ผมไม่เขียนมันไม่สะอาดตา นี่มาบอกวิธีเฉยๆ5 1 2 3 4 5 5 ได้คีย์ B B C D E F G A B C เอ้ยเลยอีกแล้วขอโทษทีครับ ตัวเก่ามาลงมาด้วย F sharp เขียนไว้ง่ายๆแบบเรา C sharp G sharp D sharp นี่ของเก่า C sharp ละ มี5 sharp ตัวที่ 7 1 2 3 4 5 6 7 A sharp เนี่ยครับผมคิดอย่างนี้ วิธีที่ 6 เอ้ย sharp ที่ 6 ขอโทษที นะครับ1 2 3 4 5 F sharp F G A B C D E F เอาของเก่ามาลงมาให้หมด ของเก่าต้องมี 5 นะ 1 2 3 4 5 เอาทำไมมีนี่อีกอ่ะอ๋อ F sharp มันซ้ำกันนะ คิดเป็นตัวเดียวกัน 1 2 3 4 5 5 sharp ตัวที่ 7 ติด sharp 1 2 3 4 5 6 7 เห็นไหมตามสูตรเลย ได้แล้วนับเพื่อขึ้นคีย์ใหม่ 1 2 3 4 5 7 เป็นคีย์ C sharp C D E F G A B C sharp เอาของเก่าลงมา F sharp D sharp ก็มี G sharp ก็มี A sharp ก็มี E sharp ก็มีเห็นไหมตอนเล่นมันไม่มี E sharp ตอนแรกเนี่ยไม่มี แต่ตอนหลังมันมีในการเขียนเดี๋ยวมันจะมีวิธีการ ทดทำให้มันหายไปครับด้วยเหตุผลนับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 ก็ไปสิ้นสุดที่7 sharp จบข่าวที่7 sharp เนี่ยครับแต่ใช้จริงๆอ่ะมันตามเพลงที่เราเคยเห็นนะเพลงกีตาร์มันมาจาก open ที่เป็นทาง sharp เยอะกว่าก็จะมีคีย์ G คีย์ D คีย์ A คีย์ E เนี่ยคีย์ B ไม่ค่อยมีละ พอยุคหลังๆมีเรื่องของการ drop สายมันถึงมีโผล่คีย์ B ขึ้นมาเยอะโน้ตถึงได้เขียนคีย์ B เยอะสำหรับโน้ตกีตาร์ นะครับ คีย์ F sharp มันก็จะไปตรงกับ G flat C sharp ก็จะไปตรงกับคีย์ D flat อัตโนมัติทีหลังเป็นเรื่องของ flat นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำสูตรตัวนี้ไว้ดีๆนับ5ตัวที่7ติด sharp แรกๆมาเขียนอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับลองดูนะครับ ก็ผมก็จะพยายาม สอนโดยใช้วิธีการเขียนเนี่ย ผมว่ามันง่ายที่สุดเลย ง่ายกว่าทำสื่อมานั่ง เสียเวลานะครับ ก็วิธีการจำเนี่ยบางทีคนก็จำหัวมันเลย G D A E B F sharp C sharp นะครับบางคนก็จำเนี่ย1 sharp 2 sharp พวกที่จะไปสอบเหมือนกันนะ สอบก็จะนั่งจำเลย7 sharp เนี่ยไม่มีอะไรเลยคีย์ C ไม่เกี่ยวมันไม่มี sharp ไม่มีแฟลต นะครับเนี่ย ต่อไป major ทาง sharp สูตรนับ5ตัวที่7ติด sharp เนี่ยก็ไปตามนี้เลย ว่างๆก็นั่งเขียนกันดูนะครับ พวกนี้จะมีผล นะครับ มันก็จะไปพ่วงถึงเรื่องคอร์ดเรื่องของโครงสร้างพอเราต้องได้สเกลก่อน เราก็จะได้เรื่องของคู่เสียงเรื่องของคอร์ดตามถ้าเป็นตามหลักทฤษฎีนะครับมันจะมาทีหลังเพราะสเกลนี่เป็นฐาน สำคัญมากๆที่สุด นะครับก็ทำให้เรื่องนี้มันอยู่ในหัวสมองอยู่ในหัวใจเราเวลาไปเล่นคีย์ต่างๆก็เล่นในคีย์ G ก็มี1 sharp นี่ไงคีย์ D ก็เลยมีโน้ต F sharp อยู่ในคีย์ D ก็มีคอร์ด F sharp minor คีย์ A ก็มีคอร์ด C sharp minor อยู่ด้วย คอร์ด3เป็น minor เป็นลักษณะนี้ นะครับ นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับลองทำดูนะครับ ขอให้มีความสุขในการที่ทฤษฎีพวกนี้จำเป็นนะครับจำเป็นมากๆเลย แต่ไม่จำเป็นต้องรู้ในวันเดียวผมไม่นั่งเขียนเป็นเดือนเลยเมื่อก่อน <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็ฝึกกันเยอะๆครับกีตาร์ขอให้มีความสุขมากในการเล่นกีตาร์ครับเจอกันครับ